<tại> đây oh บ่ได้บ่ได้บ่มีโชว์ชัยแต่ไตาอะไรเออเอาทั้งหน้าหันคักอย

อาสบายดีอีกเด้อนะเด้บ่มีมือเพิ่นว่ะเนาะก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีเนาะตอนเที่ยงๆพี่น้องอ่าต่ออีกคลิปที่สองนะพี่น้องเนาสบายดีเด้อพี่น้องขอดมนือเลยบ่าวาอยู่ในแล้วก็ต่างประเทศก่ยินดีตอนหับเข่าสู่ซองบ่าวบุญคงคือเก่าเนาะ ตอนนี้กะกำลังเก็บมันแหละพี่น้องเก็บมันตน้นพ,พุ่นรถกระคาอลไรพี่น้องเอ,อ้ยนี่พี่นอ้นองพี่น้องพี่น้องนี่อันนี้ซีเมนคอนไม้เนาะคอนไม้กัสิขายให้มันหมด <c oughs> มันกินชิ้ลวดไอเนาะ <c oughs> ใส่หมวกจะได้ลคือ<ว>ไป<ร>ใส่หมวกไอแตนเออเดินเดินเดินเอาบูมีก่ก็ย่า phun, vừa hàn cái nhang mì nữa, mặn nữa, tan, tan kỳ nước của phong theo kia nhé, chưa phong thôi ก็พามาบนี้ก็กินข้าพี่น้องเลยนี่กินข้ากับมีกินอาหารกินอาหารมีดิกินอาหารยูทตัวเมืองอยย่างก็บกินบสใส่กินอิ่มแล้วเพิ่น่เาเจเจ้า้มเฮ้ยบ่ทัน เด้เงินซื้อมีจะได้แซบบอเงินนี่พ่อให้มื้อเช้านี่แห่ซบำฮิวข้าวนี่แหละเนาะไอ้นี่มาแตนเจาะเจาะเจาเอะมาใส่ล้วะ็วนันก็ักักกินข้าวมันไม่มาดูครงโมงแมนจโมงลย เอาไปตออ่อไปต่ออาหารของแท้ต้องกินมีมีนี่ก็ก้อยสุดายมีม,มาก็ว่นเมลือง่ายกินง่ายเนาะนี่กะห้าพัทแล้วตรงนึงนี่เงินเงินจะให้ค่อยมือมือเซาในห้าพัทลำไอแม่ทำ แม่ว bon er hey ่ามีบางเงนจากใครใคแม่บ่ด hey ้กินแต่เศร้าก็บเอามัใช่เอาเงาทเงาเฉยเฉยเยเฉยเงาพักก่อนเด้อพี่น้องจะวากันพักกันนอนแบบเมรและที่ขานลุกไปไลยแล้วแลมัน

โอ้รเจียโอ้กอจอกนากันจังจโอ้ขายแน่เลยโอ้ค่ะคๆๆคได้แล้วได้แล้ว เอ็มลบบัดนี้กับเพิ่นกาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยเฮากะเก็บมันคือเก่าเนาะพี่น้องเอาสบายดีอีกเด้อเนาะสบายดียามเซาๆพี่น้องเอ้ยกะ มาตอนเศ้ามื้อนี้ก็เก็บมันนะเพราะว่าเก็บมันแต่ว่าอันนี้ก็ยังบ่หมดเนาะใช่นี่เฮาก็มากับน้องไสแล้วก็น้องไวพ่นแหลพ่นแลน้วก็ทางไอ้เคย ตัวนั่นเด็ใช่ือบอกเอาตัวนะนี่นี่ตัวนี้เนี่ยมันยังแพบ้บ่อแพบอ้บ่อจะแบกหนักเลยใช่ไหมทำมสี่สิบโลนี่นี่มันใหญ่เห็นนี่ยังวนสองข้าวคือสี่สิบเอ็ดโลเลย เท่าจะคนแหละเท่าคนละเออคิดดาบรรนากดเลอยองดาคกี่ลยจำมากิน okay. อ <hr> นี่กล่องปะนี่แล้วก็สิมีรถไถเนาะให้เพิ่นมาแก่ให้โอ้ยเดี๋ยวฮั่นกล่องนํานาวอันนึงครับด่างกี้ละเชอเจกกี้ละเชคือเก่าดาไหนดานี่แล้วแต่สิรวกให้

เอาสเก็บไายมดนะมันกับกินสร้างบ่อเรือกินเสื้อบ่อิ่มนะว่าเรื่องเงินเท้ากัยิ่งนึ่งนะเก็บเงินได้เสมอเงินได้เมื่อยหร่บ่บ่อเรือบ่อเลือเห็นมาแต่ละมือกับแบบนี้แหละน้องสายนะมาซอยเบียร์แกมา ขาตรงเพียรไปไปเก็บมันพี่ต้องทาลือกระยักไปห้งเพียเนีใครจะอยากไปนี่เนาะจำเป็นนะชายบ่มีคนเห็อ่างก มาทางนี้กัน้องใบเอาสบายดีลโลเด้อเพิ่นก็มาเก็บมันมนะนี่นี่กัน้องแอนสบ,บายดีปะลุงลโลเด้อลานของบาบานคงนี่แหละเนาะ อบรรยากาศมันนี่กับพี่น้อยมืดคึมอยู่คือว่าพนสิตกนี่เนาะแต่ว่าคักโยเหตดเวียกเนาะใสย่ยังช่วยนะ <laughs> ยังช่วยใช่ไ่มโอ้แพร่บอมนักได้ลูกนักได้ตัวนี้นะเต็มเลยจะบ่แพ้แล้วมาจับกล่องไม้พอเอาไปมาบ่ได้ลูกมันบอได้เชื่อใครนี่นี่นี่มาเฮ็ดมาเฮ็ดมัน มันสิแพ้แห้งนี่อ้าจับกล้องให้พอ่อนน่ยพูดความดื้อฮะบอกว่าพ่อถือกันยังพิ่ที่ทือพูดบอกให้จับกล้อง Bỏ thóc, bỏ thóc, bỏ thóc, phải cho hắn lẹ Hơ hơ hơ, 10 lè song <vần. cười> Này này này, nâng này Bài Bài

เอาอาบแม่ก็จะอาบเคี้ยวอาบแล้วเฮ็ดเวียวกได้ลูกโอ้โอมิดจ,จลีเลยวไว้บอและโดนแท เดนีลยก็น่าแล้วไวเลยก็กลกวยเอาหมดเลยเนาะคนไทยนี่ลมหมดเลยกะเอาให้พันไทยอยู่แล้วเพราะว่าเอาไว้กับมีแต่คนหลักตลอด mà mình chỉ là tát pues con Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ ข่อเอ็้อะเ่็ดดี้อ,อกะกลับมาแล้วนะเอาการสำหรับคลิปนี้การซีคอจบไปเพียงสานี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมดทุกท่านเนาะที่ติดตามและรับชมขอ<ม>งซ่องบ่าวบุญคงขอ,งขอบ,บุญข,บขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเมดทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญคงกาน้องไซอ่าน้องไวเนาะ ไปแล้วสบายดีเด้อ